กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผม ในวันอะไรนะครับวันนี้วันพุธนะครับผม ก็พระติดรางวัลก็ จริงๆยังไม่หมดนะฮะแต่นำมาจัดแสดง หน้าใหม่วันนี้น่าจะสุดท้ายแล้วนะครับ เอฟ ซี นะฮะวันนี้มีพระติดรางวัลอยู่สามองค์สามรายการนี่นะครับมีหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับพระระฆังหลังค้อนองค์นี้ นำเสนอไปยังยังเนาะแล้วก็เต่าตัวนี้เต่าตัวนี้เคยนำเสนอไปแล้วนะครับ เอฟ ซี แต่ว่ามาต่อรองกันไม่โดนนะผมเลยไปส่งประกวดนะก็ได้ เอ่อตีรางวัลนะที่สองมานะครับผม ตีรางวัลที่สองมานะครับนี่แค่นี้นอกนั้นก็เป็นพระเหมาจากบ้านที่พิจิตรแล้วก็เป็นพระที่มาซื้อมาจากกำแพงแสนนครปฐมบ้างนะค้าเขากันไปนะครับผม อ่า มาชมกันเลยไม่ต้องมัวลีลามากมายนะ <laughs> ไอ้รำคาญใจนะครับชมพระกันดีกว่านะครับพระพิฆเนศเนื้อสำริดนะฮะเนื้อผิวกรุเลยนะครับผม ผิวกรุน่ารักน่าใช้เลยนะครับเนื้อออกสำริดนะครับผม มีเคยถามกันมาเยอะนะแต่ว่าผมหาของไม่ได้นะครับผม นะฮะ ถามไอ้คนที่เขาเคยหามให้ เขาบอกยังยังไม่ได้ที่ยังไม่ได้ที่หมักไว้อยู่นะ ฝังดินไว้นะเออนี่ นี่ก็โทรมาบอกโอ้ได้แล้วนะ ขุดขึ้นมาแล้ว <laughs> ได้ที่แล้วนะครับผมนี่ฮะก็เลยแบ่งแกมานะโอ้แกทำดีจริงๆนะฮะปึ๊กเลยนะเนี่ย เจ๊เก่ากันมาเรียกว่าโอ้โหหลายสิบปีเลยอย่างนี้นะฮะหรืออาจจะเป็นร้อยปีนะฮะ เก่ามากนะพระพิฆเนศนะเนื้อสำริดนะครับผมนะพี่ไปเจอเนื้อเหลืองๆเอ่อตื้นๆอย่างนั้นนะเวลาไปเจอนะคือไม่ได้ไม่ได้คมไม่ได้ลำอย่างนี้นะเนื้อไม่ได้ดูเก่าอย่างนี้นะครับผม ก็เจอบ่อยนะตามสนามนะ แต่อย่างนี้ไม่ได้เจอบ่อยนะฮะ เก่าๆมันๆอย่างนี้นะครับผม <laughs> ไม่เป็นพระกรุครับแต่ไม่รู้กรุไหนเหมือนกันนะครับ เอาที่ว่าชอบก็จัดกันไปเลยครับ เอฟ ซี นะครับ อ่ามาถึงหลวงปู่ทวด นี่นานๆจะได้มานะครับผมนานจะได้เอาฟอร์มแจ่มๆมานะฮะนี่ผมได้มาสององค์นะแบ่งลูกชายไปองค์หนึ่งนะใครไปดูช่องไอ้ เจ้าพริกนะฮะนันดนนะฮะช่องมือไม้หัดส่องก็ไม่รู้เขาลงมาหรือยังนะผมแบ่งเขาไปองค์หนึ่ง นะครับหลวงปู่ทวดนะครับผม บอกเลยนะได้ไม่ต้องสงสัยทำไมพ่อลูกคุณนี่พระ คือเขาเรียนไงเขาไม่ค่อยได้มีเวลาหาพระหรอกอันจริงเลยนะ ผมก็ นะฮะเวลาได้ของอะไรมาเออถ้ามีมากกว่าหนึ่งก็แบ่งเขาไปองค์หนึ่งนะครับผมแต่ดูไม่เหมือนกันหรอกครับนะดูคล้ายๆแต่ไม่เหมือนครับ หลวงปู่ทวดหล่อโบราณนะครับ เอฟ ซี นี่นะไม่รู้ออกปีไหนเหมือนกันหลวงปู่ทวดก็ออกหลายปีนะแต่ก็ดูเก่านะครับผมถ้าจะตีกันให้แพงๆอะไรก็ต้องปีอะไรอะ สองสี่เก้ากว่าศูนย์สามศูนย์ห้าอะไรกันหรือเปล่านะครับ ก็ว่าชอบก็ กันมาได้นะครับ เอฟ ซี ครับแบ่งปันกันราคาแบบ เบาๆนะฮะ นี่เหมือนกันเนี่ย อุปคุตเนี่ย เป็นเนื้อ เนื้อนี้นะแปลกๆไม่เคยเห็นเหมือนกันเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับผมไม่รู้ยุคไหนอาจารย์ไหนสร้างนะ เป็นได้มาสององค์เหมือนกันอันนี้นะครับผมผมก็แบ่งไอ้เจ้าลูกชายไปองค์หนึ่งนะครับมือมหาสองเนี่ยแต่ของเขาจะไม่มีไม่มีไม่มีรักไม่มีทองไม่มีชาตินะอันนี้ลงทองลงชาตินะครับผม นี่นะครับ อ่า นะครับผมช่องทางการติดต่อนะครับโทรศูนย์หกหนึ่งแปดเก้าแปดเจ็ดสามสี่สองนะครับ เอฟ ซี ครับศูนย์หกหนึ่งแปดเก้าแปดเจ็ดสามสี่สองหรือแอดไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะครับบอกกันเรื่อยๆนะเพราะหลายท่านแบบโทรมาบอกงุนงิด มันอยู่แล้วอยากจะรีบโทรเลยนะไม่ใช่ไปบอกตอนท้ายๆนะครับผม <laughs> นะฮะนี่นะครับผม อันนี้ก็เหมาจากบ้านพี่พิจิตรเซียนพี่เซียนท่านนี้แหละครับผม หนุมานนะครับผมไม้แกะนะครับผม มาดูเกจิไหนเก่าไหมครับอย่างนี้นะฮะ ดูแล้วไม่เก่าไหมก็ดูยากนะไม้เนี่ยถ้าเกิดเขาเอาวางไว้เฉยไม่ได้ไปทำอะไรเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องแบบเก่าระดับไหนนะแต่ก็มีความเป็นผิวหิ้งเก่าเก็บอะดูตามซอกตามอะไรอย่างนี้นะครับ เห็นแปลกๆเห็นเป็นแบบ ชอบถามกันอะไรกันอะไรเงี้ยผมก็เอามานะครับ เอฟ ซี นะฮะเนี่ย เนี่ย แต่มาก็ไม่เคยไม่เคยพอนะ ขายหมดนะครับขายหมดนะครับพวกไม้แกะหนุมานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เอฟ ซี ครับ นะฮะ อ่านี่ อันนี้ได้มาจาก กำแพงแสนนะครับเหรียญที่ว่าได้มาคู่กันเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันคู่กันอันนี้ก็ยังอยู่นะนี่คู่กันนะ คู่กันนะครับ เอฟ ซี นะ เผื่อใครอยากจะซื้อคู่นะครับ อยากซื้อคู่เลยนะ นี่ ก็มาต่อกันราคาแบบถูกเหลือเชื่อแล้วมันก็ขายไม่ได้นะครับ เอฟ ซี เนี่ยนี่ นี่อันนี้ลงไปแล้วนะเหรียญนี้ลงไปแล้วนี่ นี่นะครับ อ่า เหลือเหรียญนี้นะครับ เอฟ ซี ครับเนี่ย กรุงสยามนะเขาเขียนไว้นะ เนี่ยขอบเขาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ ไม่รู้นะฮะเห็นแปลกๆก็ซื้อมานะครับเผื่อจะโดนใจ เอฟ ซี นะครับนี่ แปลกๆก็ซื้อมานะครับ แล้วก็อันนี้นะครับผมขาดไม่ได้เลยช่วงหลังนี้แบบมีมาเท่าไหร่ไม่เคยพอนะฮะเหรียญหลวงพ่อจันทร์นะครับ นี่นะฮะคือดูฟอร์มเข้าตาดูมีความเก่าผมก็นั่นหยิบมาหมดแหละเพราะเราไม่รู้ว่าเขาสร้างกี่ยุคกี่สมัยแล้วมีรุ่นไหนบ้างนะครับผมอันนี้ส่วนตัวผมผมว่าเขาลึกเขาคมนะและมีความเก่านะแต่ว่าเหรียญเขาดูเล็กไปหน่อยอ่าเป็นรุ่นหนึ่งรุ่นสองอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะแล้วด้านหลังก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับผิวก็อมน้ำตาลเลยนะอันนี้เขาหล่อไม่เต็มนะ เอฟ ซี นะครับเขาไม่ใช่ว่าสภาพใช้นะพอดูเนี่ย พอดูเหรียญเขาสมบูรณ์นะครับผมนี่ นะครับเนี่ย ทักกันมาได้นะครับผม ครับ ขายกันตามฟอร์มนะขายกันตามฟอร์มนะครับ เอฟ ซี ครับวันนี้อาจจะต้องเอาไวๆหน่อยนะผมรู้สึกขั้นเนื้อขั้นตัวนะ <laughs> แล้วพรุ่งนี้ต้องพาคุณแม่ไปเจาะเลือดโดยแต่เช้านะครับ หรืออาจจะ หาใครไปส่ง ท่านก่อนนะฮะตอนเช้าๆนะฮะ ผมก็ต้องไปรับอย่างเดียวช่วงสายนะฮะเพราะเกิดอยู่ดึก อ่ะ นี่เหรียญหล่องบน้ำอ้อยนะครับจับขอบเลี่ยมเงินเลยนะไม่รู้ ที่ไหนอะไรยังไงเหมือนกันนะครับใช่หลวงพ่อโบยไหมหลวงพ่องบน้ำอ้อยเนี่ยเขาเล่นหลวงพ่อโบยกันแต่ผมไม่รู้นะ เนี่ยอันนี้เขาดูหนาๆครับ เอฟ ซี ถ้าหลวงพ่อโบยเขาจะบางๆนะ อันนี้ ไม่รู้เขามีหนามีบางหรือเปล่านะครับผมแต่ก็ดูมีความเก่าดีนะฮะแล้วเลี่ยมเลี่ยมเงินดูเก่าคลาสสิกด้วยนะฮะอันนี้เหมา บ้านป่าและพิจิตรเมียมานะครับติดติดมานะครับ เผื่อมีกำไรนะฮะ อ่า นะครับผม อันไหนดูแล้วน่าขายได้ก็เอามานะฮะเผื่อ เอฟ ซี รักชอบนะครับผม มาถึงไฮไลท์เลยนะครับมิงนี่ซื้อมาเดี่ยวๆแพงด้วยนะครับ ชอบมากๆเลยนะครับผมเป็น พระพิฆเนศเอ้ยไม่ไม่ใช่ ท้าวเวสสุวรรณนะครับเนื้อเงินนะครับผมไม่รู้ออกที่ไหนนะครับท้าวเวสเนี่ยเขาก็ต้องเล่นเป็นวัดสุทัศน์ด้วย งั้นมาถึงจะแพงนะครับผมแต่ผมไม่แม่นพิมพ์นะไม่รู้ว่าพิมพ์นั่นยังไงนะอันนี้คือเก่ามากนะที่มาที่ไปดีมากนะเขาก็เล่านิทานมาให้ผมฟังอย่างดีเลยนะฮะสำหรับเจ้าของคนนี้นะฮะเนี่ย เป็นเนื้อเงินนะครับ เอฟ ซี นะฮะห่วงเนี่ยห่วงเชื่อมเนี่ยที่ หัวนี่เสียนนี่นะ เชื่อมเงินนะครับเชื่อมเก่าคลาสสิกเลยแล้วเป็นห่วงหมดเลยเป็นเงินหมดเลยนะครับเป็นเงินหมดเลยนะครับผมนี่ซื้อมาแพงหน่อย องค์นี้ซื้อมาแพงหน่อยนะครับเพราะชอบส่วนตัวเลยนะครับเห็นเป็นเงินแล้วมีความเก่านะเนี่ยดูใต้ฐานโอ้โหนะ เป็นรุ่นไหนวัดไหนอะไรยังไงก็แหมไม่กล้ายัดนะครับ เอฟ ซี นะฮะแต่ถ้าจะขายแพงๆก็ต้องตี นั่นแหละครับ วัดสุทัศน์อะไรไปนู่นแหละครับผม ขายกันหลักแสนหลักล้านนะครับผม นะฮะ อันนี้เอาไม่ถึงนะครับขายกันจบเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกรายการขายจบเลยนะครับผมไม่มีรับประกันไม่มีการันตีอะไรทั้งสิ้นนะครับ เอฟ ซี นะดูให้ชอบก่อนนะฮะดูให้ชอบซื้อที่ใช่ก่อนนะครับผม คิดจะว่าความสุขของการได้ครอบครองเอาไปส่องนะครับ เอฟ ซี นะฮะ <coughs> ผมไม่สามารถนั่นได้นะครับการันตีได้นะครับผม นะฮะการันตีไปก็ปวดหัว <laughs> การันตีกันไปก็ปวดหัวเปล่านะฮะเห็น ก็มีปัญหาอยู่เรื่อยนะฮะการันตีกันออกบัตรโน่นนี่นั่นก็ยัง มีปัญหากันนะก็เห็นอยู่นะฮะใครติดตามข่าวสารใน Facebook เอ่ยอะไรเอ่ยนะครับผม ว่าจะสถาบันไหนหรอกครับผมก็มีปัญหาอย่างนั้นแหละผมขายจบเลยเอาแค่แบบว่า ค่าข้าวนะ ค่านมลูก <laughs> ลูกไม่ได้กินนมแล้วนะกินนมขวดแล้วนะ องค์นี้นะครับผมพิมพ์ขี้ตา ก็ต้องตีสามชายแหละครับอันนี้นะครับแต่ว่านี้ผมซื้อมาจาก แชมป์โบแดงเลยเนี่ยผมซื้อนี่นี่โบแดงนะ ซื้อมาจากโต๊ะพิมพ์ขี้ตาไม่จำกัดนะพิมพ์ขี้ตา พิมพ์ขี้ตาไม่จำกัดนะครับรายการที่สี่สิบสี่นะสองหกสี่สี่นะครับ ครับ นี่ฮะสนงสนิมขุมเนื้ออมเขียวนะครับผมสนิมขุมนะจุดจ่ายตังสนิมน้ำหมากเขาเรียกกันสนิมน้ำหมากนะครับเนี่ยบางจุดมีพายเงินด้วยนะ เอฟ ซี นี่ฮะ เนี่ยเขาบอกถ้ามีพายเงินนะมักจะหล่อด้วย ระฆังนะฮะเขาบอกนะพระนะไม่รู้จริงหรือเปล่านะ เห็นเขาพูดพูดกันนะครับใครแล้วครับที่เขาพูดกันก็นั่นแหละนักเล่นรุ่นเก่าๆนักเล่นรุ่นเก่าๆเขาพูดกันนะ นี่นะครับผมใต้ฐานนะครับ เขาเรียกพิมพ์แปลกๆนะตีลงพิมพ์ช่างชาวบ้านแล้วกันนะครับผม จะได้ขายกันแบบว่าสบายใจนะครับผมไปตีเป็น เขาเรียกว่า สายสากลนิยมก็เดี๋ยวก็ต้องประกันอีกแล้วก็ต้องขายกันแพงหลักล้านอีกนะเอาเรียกว่าราคาหลักพันพอนะครับ นี่ฮะตีลงพิมพ์ช่างชาวบ้านนะครับผมปิดโบแดงนะครับผมปิดโบแดงนะครับองค์นี้นะขายจบเลยนะ เอฟ ซี นะครับผม อ่า ถัดมานะครับอ่านี้ติดที่สองนะครับผม ติดที่สองที่ผมเคยเกริ่นๆไว้นะครับผม อ่าพระนครังหลังค้อนนะครับผม ติดที่สองนะครับ ติดที่สอง เอฟ ซี นะครับ นี่เขามี อันนี้ สภาพอาจจะไม่ไม่สวยเด้งเหมือนองค์องค์ที่หนึ่งนะแต่ว่านี่ฮะเขาได้ความหนานะเขาบอกว่ายิ่งหนายิ่งหล่อแรกๆเลยนะครับแล้วดูฮะแล้วเจียเหลี่ยมเพชรด้วยนะครับนี่เหลี่ยมเพชรเลยนะครับผมเหลี่ยมเพชรกระจกหกด้านเลยอย่างนี้นะครับผมนี่ นะฮะ สุดๆเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ น่ารักมากนะครับผม เรียกว่าเจียเหลี่ยมเพชรนะครับอย่างนี้นะฮะ หรือขอบกระจกนะบางคนก็ก็พูดกันว่าขอบกระจกนะ ขอบกระจกนี่ น่ารักมากๆครับ เอฟ ซี น่ารักจิ๊บปุ๋งเลยก็ชื่อมันน่ารักจิ๊บปุ๋งเลยนะแหมทำเป็นร้องเพลงวัยรุ่นนะ <laughs> รุ่นไหนแล้วครับเนี่ย <laughs> รุ่น รุ่นแบบ ปลายแล้วนะฮะ <laughs> ยุครุ่นแซยิด <laughs> นี่ฮะ นี่ เก่าเก็บนะนี่เก่าเก็บนะ สมศักดิ์ศรีที่สองนะ เป็นเป็นผมผมให้อันนี้ที่หนึ่งนะ ถ้าผมเป็นคนตัดสินนะเพราะว่า ผมรู้สึกว่าเออเขาแปลกดีอ่ะสวยคลาสสิกดีอ่ะนะฮะ ไม่เป็นไรนะฮะเราซื้อมาแล้วนะฮะไป อะไรไม่ได้นะฮะ <laughs> ถัดมานะครับพญาเต่านี่พญาเต่าเรือนตัวนี้นะฮะ มาถามกันเยอะแยะเลยนะ เต่านี่ไม่ใช่ว่าถูกๆนะที่เขาขายกันเนี่ยแบบนี้นะสมัยก่อนเนี่ยสภาพอย่างนี้นะมาแบบนี้นะครับผมดูง่ายๆอย่างนี้นะต้องมีสองหมื่นอัพนะครับผม ถึงได้เนี่ยเขามีรอยปัดรอยอะไรเนี่ยเหมือนเขาแบบ อ่าแบบ เขาอาจจะมีคราบใครอะไรเกาะมานะครับ เอฟ ซี นะเนี่ยคราบเนี่ยแล้วเขาก็ปัดนะก็เลยดูเงาเงาไงเนี่ยเขาปัดแน่นอนนะครับผมเนี่ย ปัดแน่นอนเก่าเก็บมาเนี่ยนะครับ เนี่ยเนื้อออกโซนเหลืองโซนแดงเลยนะครับผม อันนี้เหมือนเขาปัดมาไม่นานนี่เองนะครับผมมีคราบบงคราบเบ้านะ นะครับผม ติดที่สองนะครับพญาเต่าเรือนตัวนี้นะครับ ที่สองนะครับ เอฟ ซี ครับ นะฮะ ครับผมหลากหลายที่มานะครับผม ทั้งที่ก็มีสองที่แหละฮะกำแพงแสนกับเหมา เหมาบ้านนะในจังหวัดพิจิตรนี่เอง นะครับ มีทั้งที่ส่งประกวดแล้วก็ซื้อตามแผงนะ อย่างเงี้ยซื้อเอาตรงๆซื้อที่แผงในงานประกวดที่กำแพงแสนนะครับผม เงี้ยเหมามาเหมาบ้านมาอย่างนี้นี้ นี้นะครับผม อืมแต่นี่ซื้อเดี่ยวๆมานะครับผมเนี่ย ซื้อเดี่ยวๆมา ชอบมากเลยนะ ท้าวเวสเนื้อเงินนะคลาสสิกจริงๆเลยนะครับ แพงหน่อยเนี่ย สงสัยจะติดมืออีกแล้วนะ <laughs> ยอมนะฮะติดก็ยอมนะครับผม เราถือว่า เราเป็นนักสู้เป็นนักรบนะฮะ <laughs> เขาบอกกันอย่างนี้นะครับผมต้องยอมนะฮะ ซื้อมาก็ไม่รู้ว่าจะขายได้ไม่ได้นะซื้อมาทีอย่างที่บอก เอฟ ซี บอกเอ๊ะทำไมบางองค์เปิด สูงไปจังอะไรเงี้ยเพราะบางทีนะบอกตรงนะ สมมติซื้อมาสามองค์หมื่นอ่านะครับ ขายองค์เดียวเลย องค์แรกเลย ห้าพันหกพัน แต่อีกสององค์ขายไม่ได้ อ่านะครับบางทีพระเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าถูกหรือแพงนะขึ้นว่าเขาอยากได้หรือเปล่าบางทีเขาอยากได้เนี่ยแพงเขาก็ซื้อนะครับ เอฟ ซี พระองค์ไหนที่ไม่ได้อยากได้ อ่าอันนี้นอกเรื่องหน่อยนะพระไหนที่เขาไม่อยากได้เนี่ยให้ฟรียังไม่เอาเลยนะครับ เอฟ ซี เพราะท่านพระบางทีมันอยู่ที่ ชอบหรือไม่ชอบมาก่อนนะฮะส่วนเรื่องราคาเนี่ยก็ทีหลังนะครับ นะฮะผมถึงแบบใน เอฟ ซี แบบยุว่าทักมาแซมเมื่อไหร่จะ หนึ่งแถมหนึ่งสองแถมหนึ่งอีกอะผมก็ อืมนะบางทีหนึ่งแถมหนึ่งอะยังไม่ซื้อกันเลย เอฟ ซี ขนาดให้แบบถูกๆอะสองพันหนึ่งแถมหนึ่งทียังไม่โดนกันเลยถั่วเฉลี่ยแบบองค์ละพันเงี้ยซึ่งบางทีส่วนใหญ่ผมซื้อมาเกินอยู่แล้วอ่านะครับผมนะฮะก็ตามนั้นแหละครับ เอฟ ซี นะฮะผมพยายามชวน เอฟ ซี คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้เนาะเนี่ยเป็นวงการพระเป็นอย่างนี้แหละนะครับผม การค้าขายนะหมายถึงการค้าขายสำหรับ การซื้อมาขายไปนะฮะมันก็ต้องแบบนี้นะครับ มันก็ต้อง ก็เป็นเกณฑ์สำหรับแบบคนที่จะเข้ามาขายด้วยไม่ใช่แบบซื้อมาสามองค์เนี่ย สมมติสามองค์หมื่นเนี่ยจะมา ขายองค์ละ สามพันห้าองค์ละสี่พันเงี้ย คือต้องดูว่าเก่งว่าองค์ไหน นะครับองค์ไหนจะ ขาย ขายได้ได้แพงสุดก็ต้อง นั่นก่อนครับยิ่งใกล้ๆกับเกือบคืนทุนได้ยิ่งดีนะเพราะเราไม่รู้ว่าอีกสององค์ที่เหลือเนี่ยจะจะขายได้ไหมนะครับผม นะฮะมันเป็นอย่างนั้นแหละครับผมไม่งั้นก็จบนะสำหรับคนที่มาขายนะครับไม่ใช่ถัวเฉลี่ยออกมาปุ๊บขายแล้วองค์นึงอย่างที่บอกอ่ะอีกสององค์ติดมือจบนะฮะ <laughs> ถึงบางทีคนบอกว่าบางทีคนที่แบบเข้ามา เข้ามาสู่วงการแล้วก็ เลิกกันไปก็หลายคนนะฮะได้ดีกันก็เยอะนะการขายผ้าเนี่ยนะครับผม นะฮะ หลากหลายนะครับผม ผมก็พูดสอดแทรกไปนะครับผมให้เผื่อแบบใครนะแต่ถ้าคนที่อยากจะดูพระอย่างเดียวก็อาจจะเบื่อที่ผมพูดนะแต่บางคนที่เอ่ออยากจะแบบ ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับการซื้อขายพระอะไรเงี้ยเพราะว่าหลายคนเนี่ยที่เข้ามาในไลน์ที่ว่าอยากจะรู้วิธีการขายเนี่ย มากมายเลยนะครับผมที่ว่าเออวิธีการขายของผมเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ ก็หากท่านชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ เอฟ ซี พิมพ์เบอร์นี้ในในไลน์นะฮะเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะก็เดี๋ยวขึ้นเลยนะฮะขึ้นเลยนะครับหรือกดไปที่ลิงก์นะครับที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับก็จะ add ไลน์ได้เลย add ไลน์ไวกว่าโทรนะครับผมนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ